ดวงรายเดือนนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะ กุมคือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วง 21 มกรานะคะถึง 20 กุมภาเป็นโหราศาสตร์สากลนะคะ ไม่ใช่โหราศาสตร์ไทย ราศีกุมนะ ก็จริงๆมันจะมี big event ใหญ่แหละ ก็คือมันมี big event ใหญ่ไปส่วนในของเรื่องการเงินไปแล้ว คราวนี้ จะมี full moon new moon เกี่ยวกับเรื่องการต่างประเทศนะคะ แล้วก็การเรียนรู้ ถ้าใครก็ตามที่เป็นชาวราศีกุมแล้วรู้สึกว่า เราไม่ได้สมดุล เรายังเหมือนเรียนรู้อะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้ตัวเอง มีความรู้เพียงพอต่อการจัดการอะไรบางอย่าง ยังไม่เพียงพอ เดือนนี้เป็นเดือนที่นะ คุณจะค้นหา อะไรพวกนี้เจอนะหาความสมดุลในตัวเอง หาการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งเข้าถึงจิตวิญญาณความรู้สึก เพราะว่ามันจะเกิดฟูลมูลในเรือนที่เป็นธาตุลมธาตุเดียวกับคุณ แถมธาตุไฟด้วย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่จะได้ความรู้หรือบุคคลเกี่ยวข้องกลุ่มของพี่น้องอะไรเงี้ย เรื่องราวเกี่ยวกับพี่น้องมาสอนมาทำกระตุ้นมาให้ตัวคุณได้เข้าใจอะไรมากขึ้น แต่ ตอนที่มันมาผลกระทบเนี่ย มันไม่ค่อยดีนะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ามองว่าหลังจากที่เกิดคุณจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ คราวนี้ดาวอังคารกับดาวพุธไปอยู่ในเรือนการงาน ระมัดระวังมาก อารมณ์ความอ่อนไหวหรือความไม่เข้าใจใดๆก็ตามเนี่ย มันจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่เหมือนกับมีปัญหาเรื่องการงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่แนะนำให้ไม่ให้ออกจากงานหรืออยู่ๆก็แบบ ทะเลาะหรือไม่พูดอะไรจนเกินไปนะ เพราะว่าดาวมันยังทำมุมไม่ค่อยดี แล้วก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ ข้อผิดพลาดใดๆก็ตาม ถามว่าเรื่องการเงินมีโอกาสได้เงินอะไรแบบลับๆนะ เงิน หวยเงินจากนายหน้าเงินจากอะไรเงี้ยได้นะคะ